ค่ะชิ้นแรกก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะ เตาปิ้งย่างชาบู ซึ่งไม่ได้ถูกที่สุดแต่ขายดีที่สุดนะคะ รุ่นนี้มันจะไม่ใช่รุ่นแบบรุ่นราคาที่แบบเป็นหลักร้อยนะ อันนี้หลักพันนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ลูกค้าได้ไปนี้ค่อนข้างคุ้มเพราะว่าเขาปรับการทำงานแยกส่วนปิ้งย่างกับต้มเนี่ยออกจากกันนะคะ ตัวนี้เราก็ทำปิ้งย่างได้หลายอย่างไม่ใช่แต่หมูกระทะอย่างเดียวนะคะ ไข่ดาว ปิ้งย่างแฮมข้าวจี่เอยขนมปังปิ้งนะคะ ลูกค้ารีวิวมาเยอะมากทำเป็นอาหารเช้าได้เลยค่ะ หลายอย่างมากนะคะที่ทำบาร์บีคิวสเต็กและหลายสิ่งนะคะ ก็แล้วแต่เราจะไป ปรับเปลี่ยนกับเขาเอานะคะเป็นเมนูปิ้งย่างตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้คือต้มนะคะ ต้มผัดแกงทอดในนี้นะคะ หลายคนทำหลายเมนูในฝั่งนี้มากๆเลย ถ้าวันไหนเราไม่ใช้ตรงนี้เราปิดฝั่งนี้ไปได้นะคะ แล้วเราเปิดแต่ฝั่งนี้เพื่อให้ฝั่งนี้ทำงาน หรือถ้าวันไหนเราไม่ใช้ตรงส่วนหม้อเราอยากย่างอย่างเดียว เราปิดส่วนหม้อไว้แล้วก็ไปปรับอุณหภูมิตรงย่างอย่างเดียวได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เขาเคลือบลื่นมาให้นะคะ เคลือบลื่นมาให้ทั้งฝั่งหม้อต้มแล้วก็ฝั่งปิ้งย่างค่ะ เดี๋ยวเราไปห่อ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปแพ็คส่วนที่เหลืออีกเยอะแยะมากเลย ถ้าอัดทุกอันคงจะไม่ทันนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย